The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของ สิบ อันดับจานหมีกันอีกแล้วนะฮะ โดยที่ในวันนี้เลยเนี่ยคอนเทนต์ของเรานะ เราจะไปพูดถึงการ์ด สิบ อันดับการ์ดวัดดวงโยนเหรียญหัวก้อย e-sport นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่กระแสตอบรับเนี่ยคือดีจัดนะฮะ หลายคนคงอยากจะเห็นแบบจานหมีแบบเกลือ คือทายหัวออกก้อยอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนอาจจะชอบกันนะฮะ แต่คนเล่นนี่คือหน้าจีน ผมนี่คือหน้าจีนเลยนะ บางจังหวะสำคัญนี่คือโอ้โห คือเองเป็นใจหน่อยได้ไหมนะครับ อยากจะบอกการ์ดอย่างนี้เลย ไอ้บางที่แบบจังหวะที่อยากจะชนะเนี่ย เจอโยนเหรียญพลาดไปทีนึงนี่ตัวแตกเลยนะ ก็เป็นการ์ดวัดดวงของจริงนะครับ ถ้าผมเล่นนะ เป็น deck ที่ชีวิตอยู่บนเส้นด้าย
บอกตรงๆนะ
<laughs> จะหล่นตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดถึง สิบ อันดับการ์ดวัดดวงโยนเหรียญหัวก้อย e-sport กัน ว่า สิบ อันดับนี้เนี่ย อันดับไหนที่ผมชอบมากที่สุด ที่จริงตูอยากจะให้แบบ สิบ อันดับแบบอันดับที่ สิบ ทั้งหมดเลยก็ได้นะ <laughs> แต่ว่ายังก่อนนะฮะ เรามาจัดอันดับไง ก็ต้องมี สิบถึงหนึ่ง ใช่ไหม ก็นั่นแหละนะครับ ป่ะ ไปดูกัน อันดับที่ สิบ Second Coin Toss การ์ดใบนี้เนี่ย มันจะทำให้ผู้เล่นนะครับโยนเหรียญได้ครั้งหนึ่ง ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ เอฟเฟกต์ง่ายๆแค่นี้เลย เอาจริงๆเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยสำคัญตรงไหนรู้ป่ะสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราเอฟเฟกต์เรามันแบบเป็น key แล้วนะฮะ เราโยนเหรียญพลาดอย่างเงี้ย ต่อให้เป็น หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ย ถ้าเราโยนเหรียญพลาดเนี่ย มันก็จะนับหนึ่งใหม่แล้วก็ให้โยนเหรียญใหม่ทั้งหมดนะฮะ เผื่อบางตัวจะมีเอฟเฟกต์โยนเหรียญสองครั้งไง ไอ้การ์ดใบนี้ก็คือจะให้นับใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็โยนเหรียญใหม่ ก็จะมีโอกาสพลาดด้วย แล้วก็มีโอกาสแบบสมหวัง <laughs> สมหวังเลยนะ เรียกสมหวังเลยนะ มันก็คือการ์ดที่ต่อชีวิตเราไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราแบบเฮ้ยลองใหม่อีกทีหนึ่งจานหมี อ่ะนี่เลยนะครับ อันดับสิบก็เป็นการ์ดใบนี้แหละ เป็นการ์ด play safe สำหรับสายโยนเหรียญนะฮะ ต้องใส่ด้วย อันดับที่เก้า Misjudge นี่คือหนึ่งในการ์ดระดับตำนานที่ทำให้ผมตัวแตกมาแล้ว <laughs> ในคลิปโยนเหรียญนะฮะ แต่ผมก็รู้สึกตอนนั้นจะไม่แพ้ป่ะ แต่เหมือนต้น turn จะโดนตบยับเหมือนกันนะ จาก Misjudge หรือแพ้วะ <laughs> ลืมแล้วนะ เอฟเฟกต์ของเจ๊เขาเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ monster นะฮะ เราสามารถโยนเหรียญหัวก้อย ถ้าทอยเหรียญสองครั้งแล้วก็หากออกหัวทั้งคู่เนี่ย จะ negate เอฟเฟกต์ตัวนั้นทิ้งไปเลย ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ มันเป็นการ์ดหนึ่งที่ผมว่าดีนะครับ ถ้าคนดวงดีใช้ แต่ถ้าคนดวงแบบผมใช้เนี่ย มันจะเป็นการ์ดขยะมาก คือมันจะเป็นการ์ดแบบหน้ากิ๊กกี้จีนๆที่ยืนอยู่บนสนามนะฮะออกก้อยรัวๆ จะทอยออกก้อยออกหัวถ้าออกหัวทั้งคู่ก็ดีถ้าออกหัวก้อยก็คือตัวแตกแล้วก็ถ้าออกก้อยก็คือตัวแตกเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นการ์ดวัดดวงอีกการ์ดหนึ่งที่ลุ้นระทึกดีนะฮะก็ก็คือโยนเหรียญให้ได้หัวสองหัวเลยไง นะฮะในการโยนหนึ่งครั้งอ่ะแต่ถ้าติดขึ้นมาเนี่ยอีกฝ่ายก็หน้าจีนพอกับเรานี่แหละเพราะว่ามันจะถูก negate effect ทิ้งเลยนะฮะ แต่ไม่ได้ทำลายทิ้งนะแค่ negate effect ทิ้งเฉยๆ ซึ่งเกม Misjudge เนี่ยมันจะมีการ์ด combo ของเจเขาอีกนะครับในซีรีส์เดียวกันก็คือ Head Judging นะใบนั้นก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เน้นการทอยเหรียญเหมือนกันเอฟเฟกของใบนั้นน่ะคือให้อีกฝ่ายเลือกนะฮะก็ให้ฝ่ายทายนั่นแหละหัวก้อยนะถ้าอีกฝ่ายทายถูกนะ ต้องส่งการ์ดใบนี้ไปในสุสานนะครับแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายทายผิดเนี่ย ก็คือจะ negate effect monster ตัวนั้นทิ้งไปแล้วก็เราสามารถคุม monster ตัวนั้นมาด้วยนะฮะใช้ได้ turn ละครั้งนะ อันดับที่แปด Fairy Box อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งการ์ดนะฮะที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเมื่อตีมาจะมี attack เป็นศูนย์เลยถ้าโยนเหรียญถูกนะครับเอฟเฟกของ Fairy Box ก็คืออีกฝ่ายเนี่ยประกาศโจมตีโยนเหรียญหัวก้อยเนี่ยถ้าทายถูกเราเป็นฝ่ายทายนะถ้าทายถูกเนี่ยพลังโจมตีของ monster ตัวนั้นจะกลายเป็นศูนย์เลยจนกว่าจบ Battle Phase เลยนะฮะคือนานมากคือเองจะไม่มีโอกาสได้ตีครั้งที่สองถ้ามีเอฟเฟกตีครั้งที่สองนะเพราะว่า attack จะกลายเป็นศูนย์แหละ แต่ว่าในช่วง Standby Phase ของเราเนี่ยต้องจ่าย life point ห้าร้อยเพื่อรักษาการ์ดใบนี้อยู่บน field นะถ้าไม่จ่ายก็คือถูกทำลายนะครับเป็นอีกการ์ดหนึ่งที่เอาไว้พลิกเกมได้นะฮะใบนี้คือไหนๆแบบเราก็จะตัวแตกแล้วใช่ไหมแล้วก็เสี่ยงดวงจากการ์ดใบนี้ก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยมีจาก Fairy Box แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะฮะการ์ด Fairy Box เนี่ยรู้สึกว่าโจโนจิเป็นคนใช้ด้วยป่ะใช่ไหมผมว่าโจโนจิเป็นคนใช้นะฮะในภาคภาคแรกอะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ยจะไม่เหมือนกับในเกมนะฮะในเกมก็ attack เป็นศูนย์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในอนิเมะเนี่ยเหมือนกับว่า monster ทั้งหมดบนสนามของเรานะครับจะเข้าไปในกล่องไอ้ Fairy Box นี่แหละแล้วก็ให้อีกฝ่ายเลือกเลือกตีก็คล้ายๆกันแหละนะครับแค่มันแบบเขียนไม่เหมือนกันเฉยๆนะฮะ Fairy Box โอเคนี่ก็คืออันดับที่แปดการ์ดระดับตำนาน Fairy Box อันดับที่เจ็ด Tour of Doom อันนี้คือเป็นหนึ่งในการ์ดชุดเซตการ์ดของ Arcana Force นะฮะช่วง Standby Phase เนี่ยโยนเหรียญหัวก้อยนะครับถ้าออกหัวอีกฝ่ายจะไม่สามารถลงแบบปกติหรือแบบพลิกกลับได้ turn ละครั้งนะฮะแต่ว่าถ้าออกก้อยขึ้นมาเนี่ยตูเนี่ยโดน <laughs> เราเนี่ยจะโดนนะฮะก็เราจะไม่สามารถลงแบบปกติหรือแบบพลิกกลับได้ก็คือ reverse ใช้ไม่ได้นี่คือข้อเสียของ Tour of Doom <laughs> และคือผมเคยใช้ตอนช่วงซ้อม deck Arcana Force ด้วยแม่งออกก็ยับยับเลย <laughs> ลงการ์ดไม่ได้เนี่ย นี่แหละโอ้โห อย่างชอบ แต่ถ้าพูดถึงเอฟเฟกต์มันเนี่ย ผมว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่โกงอยู่นะ แต่เราต้องใช้ใน turn ที่แบบเซ็ตคว่ำปุ๊บต้องใช้เลยนะครับ คือ turn ออกไปต้องใช้เลย เพราะว่าในช่วง standby phase เนี่ยมันต้องโยนเหรียญแล้วนะฮะ หรือว่าเราไปเปิดใน turn ของเราตอนจบ turn ก็ได้นะครับ พอเข้า turn อีกฝ่ายเนี่ยก็เปิดเลยนะฮะ ตอนเราลงแบบพวกมอนต้อง monster ลำหมดแล้วเนี่ยก็เปิดเลย เพราะว่าถ้าคนไหนที่ไม่สามารถลงแบบปกติได้เนี่ย มันคือผลเสียมากๆของบอร์ดคนคนนั้นเลยนะครับ คือคือเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่ monster อ่ะ มันต้องลงแบบปกติมาก่อนไง ถ้าเอฟเฟกต์ของใบเนี้ยมันไป negate การลงแบบปกติเนี่ย มันจะทำให้บางตัวนะครับใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ combo ต่อสร้างบ่งสร้างบอร์ดไม่ได้นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ถ้าเอฟเฟกต์ติดโกงนะครับ โกงอยู่ Tour of Doom เนี่ยนะ แล้วก็เป็นการ์ดที่ไซโอใช้สู้กับจูไดด้วยนะครับ ตอนหลังๆและนะครับ ตอนที่ร้อยกว่าๆร้อยเจ็ดสิบป่ะ รู้สึกดูนานแล้วนะครับ จี เอ็กซ์ นะ อันดับที่หก Barrel Dragon ในอันนี้คือหนึ่งในการ์ดในตำนานของ Bandit Keith ในภาค Duelist Kingdom นะเอฟเฟกต์ของ Barrel Dragon เนี่ย turn ละครั้งเลือก monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าของอีกฝ่ายนะครับ โยนเหรียญสามครั้ง ถ้าออกหัวเนี่ยทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งเลย แต่ว่าถ้าออกก้อยก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนใช้คนแรกก็คือนั่นแหละ Bandit Keith นะครับ ในตอนที่ สามสิบสอง นะ ภาคแรกตอนเจอกับโจโนจิใน Duelist Kingdom นะ แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ย มันจะโจมตีตามรูเล็ตที่ถ่ายนะ มันไม่ใช่โยนเหรียญนะ เป็นรูเล็ตนะครับ ก็จำนวนครั้งถ้าสมมติว่ารูเล็ตออก สอง ครั้งก็ตี สอง ครั้ง ซึ่งตัวเนี้ยมันเคยมีประวัติกับผมอยู่นะครับ ตอนช่วงที่ผมเคยเล่นการ์ดใหม่ๆเนี่ยใบเนี้ยเป็นอีกหนึ่งใบที่สมัยนั้นเนี่ยโกงมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นคือไม่ค่อยมี negate effect การ์ดนะ นอกจากเวทกับดัก พวก monster เนี่ยไม่ค่อยมี พอไม่ค่อยมีเนี่ย ถ้าเราทำลายเวทกับดักของอีกฝ่ายไปแล้วเนี่ย monster ตัวนั้นน่ะ ถ้ามันติดขึ้นมาคือทำลายทิ้งได้เลยนะ turn ละครั้ง monster แต่ละตัวของสมัยก่อนเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ กว่าเราจะลงได้ กว่าเราจะแบบคอมบง combo ต่อ มันคือต้องลงมาก่อนหนึ่ง turn น่ะ คนไหนที่เริ่มก่อนหรือว่าคนไหนที่แบบอยากจะลำบอร์ดอ่ะ ต้องลงมาก่อนนะฮะ แล้วก็แบบค้างไว้อย่างนั้นน่ะ แล้วก็จบ turn แบบตั้งป้องกันเลยนะฮะ แต่ก่อนนะ มันไม่มีแบบ full combo ที่เหมือนลำเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้มัน turn เดียว full board เลยใช่ไหมล่ะ แต่สมัยก่อนมันไม่มีไง ก็คือต้องลงมาก่อน ซึ่งไอ้ Barrel Dragon เนี่ย พอมาลงมาเนี่ย ถ้ามันแบบยิงหนึ่งเป้าตายอย่างเงี้ย Black Magician อย่างเงี้ยแต่ก่อนนะ มี Black Magician มีพวก Slifer อย่างเงี้ยนะครับ ผ่านไป turn หนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้นี่ลงมาก็ยิงเทพตายได้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมว่าเก่งมากๆนะครับในสมัยก่อน สมัยนี้ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่ง แต่มันอาจจะมีอีกร่างที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้เอฟเฟกต์แล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะฮะก็เลยไม่ได้มาติดอันดับในคลิปนี้ อันดับที่ห้า Light Barrier อันนี้เป็นเวท field ของ Arcana Force ช่วง Standby Phase เนี่ยทอยเหรียญเลย ถ้าออกหัวเอฟเฟกต์ใบนี้จะใช้ได้ แต่ว่าถ้าออกก้อยเนี่ยจะ negate effect นี้ไปจนถึง turn ต่อไปของเราเลย เมื่อใบนี้ออกหัวนะฮะ monster Arcana Force ลงมาจะเลือกเอฟเฟกต์ของ monster ตัวนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องทอยเหรียญหัวก้อย ซึ่งตอนนี้มันเปิดใช้งานเนี่ยยังไม่นับนะครับ การทอยเหรียญยังไม่นับก็คือมันจะ active อัตโนมัติเลย คือจังหวะนั้นเนี่ยเราก็ combo combo Arcana Force ของเราไปก่อน อันนี้คือมันจะ combo กับตัวของ Arcana Force หลาย ๆ ตัวใน deck มันเลยนะฮะใบนี้สำคัญมากๆ Light Barrier เนี่ย คนไหนอยากจะเล่น deck Arcana Force คือต้องใส่ สาม ใบด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเมื่อ Arcana Force ตัวนั้นทำลาย monster ของอีกฝ่ายได้ จะฟื้น life point ตาม attack ตั้งต้นของ monster ตัวที่ถูกทำลายไปด้วย ซึ่งผมจะใช้ combo กับสวาลูโดนะ เนี่ยใบเนี้ยผมเคยเล่นด้วยนะครับ Light Barrier เนี่ย เอาไปใส่ใน deck ของนั่นก็ได้ Dark Lord นะฮะ Dark Lord ก็ได้ Dark Lord combo กับ The World เนี่ยได้เหมือนกัน ผมเคยเล่นไปแล้ว แล้วก็ใช้ได้จริงด้วย <laughs> นะฮะใบนี้ เอาจริงๆเนี่ยมันก็เกลือแหละนะครับ บางจังหวะทอยเหรียญปุ๊บได้ก้อยอย่างเงี้ยหน้าจีนทำอะไรไม่ได้ก็มี แต่ถ้าได้หัวขึ้นมาเนี่ย เราต้องใช้ใบนี้ก่อน ก่อนที่จะลง The World หรือว่าลง Arcana Force ตัวอื่น คือต้องใช้ใบนี้ก่อนนะฮะ นี่คืออันดับที่ ห้า นะฮะ Light Barrier เป็นหนึ่งใน key card ของ Arcana Force ที่ต้องใส่ อันดับที่ สี่ Club of Ace นี่คือหนึ่งในการ์ด draw จั่วระดับตำนานนะครับ ที่สมัยก่อนก็ใช้สมัยนี้ก็ยังใช้อยู่กับ deck Exodia หรือว่า deck ที่มันเน้นการทอยเหรียญน่ะผมว่าใบนี้คุ้มอยู่นะฮะ เมื่อทอยเหรียญออกหัว เราจะได้จั่วสองใบ แต่ว่าถ้าออกก้อยเนี่ยอีกฝ่ายได้จั่วสองใบ อันนี้มันจะ adapt ใช้ได้นะฮะถ้าออกหัวเราก็โชคดีใช่ไหมเราได้จั่วสองใบ ถ้าออกก้อยเนี่ยไปใช้คู่กับไอ deck ที่โม่การ์ดอีกฝ่ายอ่ะหรือว่า banish การ์ดอีกฝ่ายออกจากเกมอย่างเงี้ยผมว่าใบนี้คุ้มอยู่นะฮะคืออีกฝ่ายจั่วขึ้นมาสองใบปุ๊บเราเปิดใช้งานโปรยการ์ดหมดมือแล้วก็จั่วเพิ่มอย่างเงี้ยอีกฝ่ายก็คือต้องโดนแบบสี่ใบฟรีๆเลย เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ผมชอบมากๆนะฮะแต่ถ้าจังหวะเนี่ยสำคัญเนี่ยแม่งชอบออกก้อยนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมออกก้อยยับยับอีกฝ่ายนี่คือจั่วการ์ดยับยับนะฮะ <laughs> แล้วคือจังหวะที่ใช้เนี่ยมันคืออยู่ใน deck ที่ไม่ใช่โม่การ์ดไงมันเป็น deck ที่ผมเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยแล้วแม่งออกก้อยอะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วใน deck ของ The World นะฮะโอ้โห เอ็งทำหัวมาหรือเปล่าเนี่ยโคนามินะฮะออกก้อยยับยับนี่ถ่วงก้อยไปเนี่ย <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> ผมก็ชอบอยู่ดีนะครับใบนี้ Club of Ace นะเป็นใบหนึ่งที่เล่นได้หลาย deck นะฮะหลายสไตล์ด้วยนะครับคนไหนที่เล่นโมการ์ดก็ได้ เล่นกับ deck ที่จริงจังๆก็ได้นะครับเล่น deck Exodia ก็ได้นะมันเล่นได้หลาย deck ไงใบเนี้ยมันก็คือการ์ดไหจอมละโมบที่เน้นดวงนะฮะเพราะว่าถ้าไหจอมละโมบเนี่ย มันคือจั่วสองฟรีๆใช่ไหมการ์ดที่ถูกแบนไปอะแต่ว่าใบนี้คือมันต้องลุ้นหัวก้อยไงถ้าออกหัวเราก็ได้จั่วสองมันกับไหนั่นแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีนะครับ Club of Ace นะอันดับที่สี่ อันดับที่สามจอมเวทกาลเวลา Time Wizard นี่ ได้ยินชื่อนี้ขึ้นมานี่ ผู้เล่นสมัยก่อนต้องสยองนะฮะสมัยที่รุ่นแรก ๆ เลย ภาค จี เอ็กซ์ ภาคยูกิ ไฟดีก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไฟดียังเล่นได้อยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีตัว negate มาก นอกจากพวก Stardust Dragon นะครับ ตัวอื่นไม่ค่อยมี negate effect Time Wizard หรือว่าจอมเวทกาลเวลาเนี่ย turn ละครั้งนะครับ โยนเหรียญหัวก้อยให้เราทายนะ ถ้าทายถูกเนี่ยทำลาย monster ของอีกฝ่ายทุกตัว แล้วก็ยิง life point ตาม attack ครึ่งหนึ่งของ monster ทั้งหมดด้วยนะ แต่ว่าถ้าทายผิดขึ้นมา มันจะทำลาย monster ตัวเอง พร้อมกับลด life point ตามส่วนต่างนั้นเหมือนกัน มันเป็นอีกหนึ่งการ์ดวัดดวงของโจโนจิที่ใช้สู้กับเบนิสคีสนะฮะใบนี้ Time Wizard นะ การ์ดระดับตำนานจริงๆนะครับใบนี้ใครไม่รู้จักนี่ คิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเป็นคนที่เพิ่งมารู้จักยูกิ <laughs> ถ้าผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นที่แบบรู้จักยูกิมานานแล้วเนี่ย ผมว่า Time Wizard เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่ใครหลาย ๆ คนก็เคยใช้สมัยก่อนนะผมก็เคยใช้ เพราะว่าถ้าเราทายถูกมันจะพลิกเกมจากหน้ามือไปหลังเท้าได้เลย นะครับตามในอนิเมะเลยที่โจโนจิมันชนะเบนิตคีสเนี่ยแหละ ก็ใช้จอมเวทกาลเวลานี่แหละนะฮะหน้าตึงๆ แต่รู้สึกว่าเหมือนกับยูกิเคยเอาไปใช้ด้วยป่ะ แล้วก็ไอในอนิเมะเนี่ยจอมเวทกาลเวลาเนี่ย คือมันสามารถเปลี่ยนแปลง monster ตัวหนึ่งเหมือนกับเพิ่มนะครับ เพิ่มเวลาอย่างแบ็คปีเชียนเนี่ยทำให้มันแก่ลงกลายเป็นไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่เป็นร่างนั่งสมาธิอ่ะ <laughs> มีการ์ดจริงด้วยนะใบนั้นอ่ะ แล้วก็ Baby Dragon นะฮะเปลี่ยนแปลง Baby Dragon เป็นไอตัวนั้นอ่ะไอ Thousand Dragon ที่เป็น Baby Dragon ร่างหนุ่มอ่ะโอ้โหอย่างเท่นะครับ ตอนนั้นออกมานี่ Thousand Dragon นี่คือแบบโคตรเท่ แต่ว่าการ์ดจริงไม่มีนะ effect text แบบนั้นไม่มีเขียนไว้ใน Time Wizard <laughs> จอมเวทกาลเวลาบอกอะไรครับเนี่ยอ่ะโอเคนี่คืออันดับที่สามนะครับจอมเวทกาลเวลา Time Wizard นะฮะอีกหนึ่งการ์ดระดับหัวเกรียนที่ใครหลายๆคนก็ใช้สมัยก่อน แต่สมัยนี้เขาก็ negate กันยับแล้วนะ ผมว่าไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว แต่ถ้าคนไหนที่อยากหยิบมาใช้เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน ผมว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ยังทำลายการ์ดสมัยนี้ได้อยู่ ถ้าโยนเหรียญหัวก้อยแล้วก็ทายถูกนะ เราก็มาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะ กับการ์ดที่จารย์หมีชอบที่สุดในโยนเหรียญหัวก้อยนะฮะ อันดับที่สอง Dark Sanctuary Dark Sanctuary ในตำนานของบาคุระ อันนี้คือมันจะโผล่ในตอน แปดสิบสองจำได้นะครับ ตอนที่ไอตัวเนโคเฟีย ใช่ไหมเนโคเฟียน่าจะชื่อเนโคเฟียนะ Dark Necrofear ถูกทำลายนะฮะ ไอบาคุระบอกว่าเอ็งโดนแน่นอน มันก็เลยเปิด Dark Sanctuary ออกมา คือเป็นเวท field ที่อลังการงานสร้างจัดๆนะฮะ ใหญ่มากนะครับ คือทุกทุกอย่างรอบตัวยูกิเปลี่ยนเป็น Dark Sanctuary ทั้งหมดเลยนะ ตอนนั้นนี่คือระดับตำนานเลยนะครับ ฉากนั้น เอฟเฟกต์ของใบนี้เนี่ย ถ้าเราเล่นในกระดานวูดูนะฮะ deck กระดานวูดูนะ มันก็จะเสกโทเค็นได้หนึ่งตัวนะครับ มันเหมือนกับเอามากันหนึ่งจังหวะ ถ้าอีกฝ่ายตีมาอย่างเงี้ยเราก็ยังมีโทเค็นรับตีนได้หนึ่งครั้งนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นในกระดานวูดูนะ หรือว่า กระดาน of Death นะ เราก็ไปใส่ในพวก deck อื่นๆก็ได้นะครับ ผมก็ไปใส่ในพวก deck วัดดวงเหมือนกันนะ แล้วก็เคยพลิกเกมได้เหมือนกันนะครับ จาก Dark Sanctuary นี่แหละ เมื่ออีกฝ่ายประกาศโจมตีโดยตรงนะ ทอยเหรียญถ้าออกหัว โจมตีไร้ผล แล้วก็จะโดน life ครึ่งหนึ่งของ monster ที่โจมตีเข้ามาด้วยนะ สมมติว่าอีกฝ่ายมีพลัง สองพัน ก็จะโดน life point ไป หนึ่งพัน ฟรีๆ โดยที่เราแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าออกก้อยเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะโดนแบบเต็มๆนะฮะ สองพัน ก็คือโดนตาบ สองพัน ผมว่ามันเป็นอีกใบหนึ่งที่สามารถขัดได้หนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็ไปลุ้นดวงเอาว่าจะออกหัวออกก้อย นี่ก็เป็นอันดับที่สองที่ผมชอบมากๆนะฮะใบนี้ ด้วยที่ดีไซน์ที่โคตรเท่นะครับ เป็นเวท field นะใบเนี่ย แต่ข้อเสียมันก็นั่นแหละนะครับ ถูกทำลายง่ายนะครับ โดนไซโคงไซโคเป่าก็ปิวแล้ว นอกจากจะมีพวกการ์ดการเวท field นะฮะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมว่าใบเนี้ย ในจังหวะบางจังหวะที่มันจะแพ้แล้วอย่างเงี้ย ผมว่ายังช่วยได้อยู่ แล้วผมก็พลิกเกมมาแล้วด้วย อันดับที่สองเลย ผมชอบมากๆเลย ส่วนตัวเลยนะฮะ Dark Sanctuary เนี่ย ถึง rate มันจะเกลือก็เถอะ แต่ว่าถ้ามันไม่เกลือขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โกงนะฮะ ในสมัยนี้แล้วก็สมัยก่อนด้วย ยิ่งสมัยก่อนนี้โกงหนักเลย เพราะว่าการ์ดทำลายไม่ค่อยเยอะไง มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้ว หลายๆคนอาจจะเดากันได้แล้วใช่ไหม ว่าอันดับที่หนึ่งมันคือการ์ดอะไร ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ลองทายกันหน่อยเหมือนเดิมนะครับ อยากให้ทุกคนทายว่าอันดับที่หนึ่งของผมเนี่ย ใน deck โยนเหรียญหัวก้อยหรือว่าซีรีส์โยนเหรียญหัวก้อยสิบอันดับเนี่ย มันคือการ์ดอะไร ผมคิดว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเจ้าปัญหาที่ทำให้ผมเนี่ยต้องเล่นหลาย อี พี คือผมอยากจะใช้มากๆไง นะ เลยต้องลองหลาย อี พี หน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดไหนไปไม่ได้จริงๆนะครับ หนึ่งในดวงใจอีกแล้วนะของผมนะ มันก็คือ Arcana Force ยี่สิบเอ็ด The World นะ สวาลูโดของเรานั่นเอง โอ้โห นะ เป็นหนึ่งในการ์ดใบเดียวที่มีเอฟเฟกต์หยุดเวลา หยุดเวลาจริงๆนะครับ แบบคือ โอ้โห อย่างเท่นะครับในอนิเมะนะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสามการ์ดเลยที่มีเอฟเฟกต์ข้าม turn นะฮะ ในโลกของยูกิ ผมว่าน่าจะมีประมาณอยู่ไม่ถึงห้าใบ ในโลกยูกิที่มีเอฟเฟกต์ข้าม turn นะฮะ The World ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เพราะว่าอีกใบหนึ่งมันจะเป็นไอ้นั่นไง ไอ้วาคิลี่ไง ที่เป็นการ์ดเวทนะ ที่สามารถข้าม turn ได้ แต่ว่า Arcana Force ยี่สิบเอ็ด The World เนี่ย เป็นเอฟเฟกต์ของ monster ที่ข้าม turn ได้นะ เป็น ace card ของไซโอเลยตัวนี้ คือโผล่มาหลายตอนอยู่นะ เพราะว่าไซโอเนี่ยถือเป็น last boss ในช่วงแรกๆของยูกิภาค จี เอ็กซ์ แล้วก็คนภาคไซโอนี่เป็นเสียงเดียวกับดิโอในโจโจ้ด้วยนะฮะ ก็คือคุณโคยาสุทาเคฮิโตะนะครับ เจ้าของเสียงสวาลูโดนะฮะ ก็ตัวเนี้ยคือปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ หนึ่งร้อย พอดีเป๊ะเลยนะครับ ของภาค จี เอ็กซ์ นี่ผมจำได้เลย ตอนสู้กับเอสปินิกนะฮะ แล้วก็ไปสู้กับจูไดในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะ ตัวนี้ ไอช่วงหลังๆที่สู้กับจูไดผมจำไม่ได้ว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอสฟินิกเนี่ยตอนที่ร้อยนะฮะเมื่อ Arcana Force ยี่สิบเอ็ด The World ลงสนามนะโยนเหรียญเลยออกหัวช่วง End Phase เนี่ยเราสามารถส่ง monster สองตัวบนสนามนะลงสุสานข้าม turn ของอีกฝ่ายได้เลย คือส่งตัวเองลงก็ได้นะ แล้วก็ใช้ Monster Reborn ชุบชีวิตขึ้นมา turn ต่อไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้าออกก้อยเนี่ย turn อีกฝ่ายช่วง draw phase ให้อีกฝ่ายเอาการ์ดในสุสานขึ้นมือฟรีหนึ่งใบ นี่คือข้อเสียของ The World ที่ถ้าออกก้อยขึ้นมาก็น่าจีนนะครับ แถมเอฟเฟกต์ข้าม turn ใช้ไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าเรามี Light Barrier อยู่นะ ถ้า combo กับ Light Barrier เนี่ยผมว่ามันเป็นใบหนึ่งที่ god แล้วก็ combo กับ Dark Lord เนี่ย เพราะว่า Dark Lord มันมีเอฟเฟกต์ special monster บนสนามอยู่แล้วไง ก็เอา Arcana Force เนี่ยไป combo กับ Dark Lord ผมว่า deck นั้นเนี่ย น่าจะเป็น deck ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับของ The World คือไม่แนะนำให้เล่นคู่กับ Arcana Force ทั้ง deck นะฮะ มันจะดวงเกินไป แล้ว deck Arcana Force ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยลงแบบปกติหรือแบบพิเศษ เราไปเน้นพวกการ์ดที่ลงแบบพิเศษดีกว่า อย่างเช่น Necroface นะฮะ แต่ว่า Necroface ต้องเล่น deck ออกจากเกม ซึ่งผมเคยลองแล้ว มันไม่ work นะฮะ ก็ไปเล่นคู่กับ Dark Lord นั่นแหละ The World ก็เป็นตัวที่เก่งนะครับใน deck นั้น นี่แหละนะครับ นี่คืออันดับที่ หนึ่ง ของผมนะฮะ Arcana Force ยี่สิบเอ็ด Za Warudo นะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ สิบ อันดับการ์ดวัดดวงโยนเหรียญ e-sport นะฮะ ทุกคนว่าอันดับไหนมันควรติดหรือว่าอันดับไหนที่แบบมันสลับกันหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะ แต่ว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เออ ต้องบอกก่อนนะ คนไหนที่แบบ เฮ้ย The World อยู่อันดับที่ สอง หรือเปล่าพี่ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะ แต่ว่าผมให้อันดับหนึ่งเนี่ยคือ The World เลย เป็นการ์ดหนึ่งที่ตีได้นะครับ สามพัน แถมมีเอฟเฟกต์ข้าม turn ด้วย ถ้าใช้ถูกจังหวะ แล้วก็ combo กับ deck ที่มันเล่นได้เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โกงมากๆ ใบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย one turn kill ได้เลย แล้วผมก็เคยใช้พิสูจน์มาแล้วด้วยนะครับ ในคลิป Dark Lord Arcana Force ประมาณนี้แล้วกันนะ คนไหนที่ชอบคลิป สิบ อันดับเนี่ยก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไหนครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกมยูกินะครับ ตอนนี้ก็ปิดเซิร์ฟอยู่นะที่ผมทำคลิปเนี่ย แล้วก็กับช่วง สิบ อันดับจานหมี แล้วก็ช่วงซีรีส์หาหญิง The Series นะฮะ ก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม